สวัสดีค่ะนะวันนี้นะคะ พี่อ้วน พี่คอยาวนะคะ พี่ไดโนเสาร์ฟันเหลืองแล้วก็ฟันขาวนะคะ มาฟังนะคะ แล้วก็มีนะคะเจ้าตัวเล็กนะคะไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะ มาฟังนะคะ พี่ไดโนเสาร์สีชมพูนะคะ นี่ค่ะ มาร้องเพลงนะคะ ให้ฟังนะคะ ตีกลองด้วยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ เจ้าไดโนเสาร์พวกนี้นะคะ ก็ฟังกันเพลิดเพลินมากเลยค่ะ บางตัวนะคะถึงกับ หลับไปเลยค่ะ เพลินนะคะ นี่ค่ะ นั่น เจ้าตัวนี้หลับไปแล้วนะคะ เจ้าตัวเขียวหลับไปแล้ว นี่ พี่ฟันเหลือง พี่ชมพู พี่ไดโนเสาร์ชมพู ร้องเพราะไหม อ๋อ เพราะมากเลย โอ้โห นี่ เพราะมากเลย จะเดินเข้าไปหา จะเข้าไปตีกลองด้วยเหรอ นี่ โอ้โห ดู พี่ฟันเหลืองจะเข้าไปตีกลองช่วยพี่ไดโนเสาร์ชมพูนะคะ นี่ หรือว่าพี่ไดโนเสาร์พลิงนะคะ พี่พลิงนะคะ พลิงก็ชมพูเนาะ นี่ดูโห พยายามตีกลองมากเลย เพราะใช่ไหมล่ะ เราอะ เงียบไปก่อนนะ ฟังเพลงไปก่อน พี่อ้วน พี่อ้วน พี่พิงค์ พี่ไดโนเสาร์พิงค์ เพราะร้องเพราะไหม ตีกลองเก่งไหม โอ้ เก่งใช่ไหมล่ะ ชอบไหม โอ้ ชอบไม่ชอบมีเต้นด้วยเห็นไหม ชอบนะ พี่ยักษ์ชอบไหม พี่ไดโนเสาร์ยักษ์ ชอบนะ โอ้ เต้นตามด้วย เจ้าตัวเล็กนี่ ฟังจน นอนหลับไปเลยดีกว่า พี่คอยาว พี่ไดโนเสาร์คอยาว เพราะไหม พี่ไดโนเสาร์คอยาวบอกเพราะ ขอโยกตามเบาๆ นี่ค่ะ พี่ฟันขาว พี่พิงค์ร้องเพราะไหม เพราะนะคะ นี่ ชอบใจกันใหญ่เลย มีโยกตามกันด้วย นี่ นี่ค่ะ มีโยกตามกันด้วย เห็นไหม นี่ โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลย นี่ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ไดโนเสาร์นะคะ ฟังดนตรีของพี่พิงค์นะคะ จนทนกันไม่ไหวนะคะ ลุกขึ้นมาเต้นกันนะคะ โอ้โห ลุกขึ้นมาเต้นกันใหญ่เลยค่ะ พี่พิงค์ก็ทนไม่ไหวนะคะ ขยับด้วยนะคะ ตีเองขยับเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่น้องๆสนุกไหมคะ นี่ โอ้โห โยกกันใหญ่เลย นี่ โอ้โห พากันโยกใหญ่เลย โอ้โห พี่พิงค์ก็ตีแบบสนุกนะคะ น้องๆอ่ะ สนุกกันไหมคะ นี่ โอ้โห ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ไดโนเสาร์กับพี่พิงค์นะคะ พี่ไดโนเสาร์พิงค์ขอลาไปก่อนนะคะ กำลังสนุกกันเลย เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย